ชีวิตเขาสูญไป แต่ในตอนนี้เขากลับรู้สึกว่ามีโอกาสใหม่ที่จะทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น ในตอนนี้อาราตะเริ่มรู้สึกว่าการปกปิดตัวตนของเขาทำให้เขาเจอปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อเขาเริ่มรู้สึกใกล้ชิดกับชิโร่และเพื่อนๆมากขึ้น เขาพยายามหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองเป็นตัวเองโดยไม่ให้ใครรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กมัธยมจริงๆ เขาเริ่มสังเกตเห็นข้อแตกต่างระหว่างการใช้ชีวิตเด็กมัธยมในครั้งนี้กับชีวิตที่ผ่านมา และมันทำให้เขารู้สึกถึงความท้าทายที่เกิดขึ้นจากการกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง เมื่ออาราตะเริ่มรู้สึกถึงการเติบโตทางอารมณ์และการเรียนรู้จากการใช้ชีวิตใหม่ เขาก็เริ่มเห็นว่ามันไม่ใช่แค่การกลับไปเป็นเด็กวัยรุ่นอีกครั้ง แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆ เขาเรียนรู้ที่จะเผชิญกับความท้าทายในชีวิต การเป็นเพื่อน การมีความรัก และการรับมือกับความผิดหวัง ความสัมพันธ์ของเขากับชิโร่ก็เริ่มเป็นไปในทางที่ลึกซึ้งขึ้น และเขาต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากเมื่อความจริงเกี่ยวกับตัวเขาใกล้ถูกเปิดเผย เมื่อใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของจุดโครงการ ReLIFE อาราตะต้องตัดสินใจว่าจะกลับไปใช้ชีวิตในแบบเดิมที่เขาทำอยู่ก่อน หรือจะใช้โอกาสนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองในอย่างที่แท้จริง เขาได้เรียนรู้ว่าแม้เขาจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงในทุกสิ่งในชีวิตเขา แต่การเปลี่ยนแปลงภายในตัวเขาและการรับมือกับอดีตซึ่งสำคัญที่สุด ความสัมพันธ์ของเขากับชิโร่ก็เติบโตขึ้น แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเปิดเผยความจริงให้เธอรู้ได้ ในตอนสุดท้ายอาราตะต้องตัดสินใจที่จะกลับไปสู่ชีวิต หลังจากการจบโปรแกรม ReLIFE และต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นเด็กมัธยมตลอดไป แต่เขาก็เข้าใจว่าในท้ายที่สุดการเรียนรู้จากความผิดพลาดและการพัฒนาตัวเอง คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เขามีความหวังในอนาคตถึงแม้ว่าเขาจะต้องเดินไปจากชีวิตเขาและได้เริ่มสร้างใหม่ในโรงเรียน